สวดให้พรข้ามประเทศหนุ่มแรงงานไทยยันทำงานต่อแม้ได้ยินเสียงปืนระเบิด เจ้าอาวาสวิดีโอคอลสวดให้พรหนุ่มบุรีรัมย์แรงงานไทยข้ามประเทศเจ้าตัวยันทำงานต่อแม้ได้ยินเสียงปืนระเบิด วันที่ 16 ตุลาคม 66 พระอาจารย์เลอศักดิ์วรัสโพเจ้าอาวาสวัดป่าอัมพันธ์คุณานุสรณ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินทางไปให้กำลังใจนางสำเรียงก้อนสมอายุ 72 ปีและนางวิราการก้อนสมอายุ 37 ปีแม่และภรรยาของนายพีรพงศ์ก้อนเสมาหรือหลังอายุ 38 ปีที่ยังทำงานอยู่ในเมืองลานานาภาคเหนือของอิสราเอลที่กำลังมีการสู้รบกันได้วิดีโอคอลสอบถามถึงสถานการณ์การสู้รบ ซึ่งนายพีรพงษ์หนุ่มแรงงานยืนยันว่ายังคงปลอดภัยดีและยังจะทำงานต่อถึงแม้จะได้ยินเสียงปืนระเบิดแต่ก็ยังห่างจากพื้นที่สีแดงที่สู้รบกันได้บอกกับครอบครัวว่าจะทำงานต่อจนกว่าทางการจะสั่งให้อพยพแต่ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและระวังตัวตลอดเวลาซึ่งจุดที่เขาทำงานห่างจากพื้นที่สู้รบประมาณ100 กิโลเมตรมีแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่สีแดงที่มีการสู้รบหนีมาขอความช่วยเหลือจากนายจ้าง 12 คน ทั้งนี้เจ้าอาวาสวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ยังได้สวดให้พรนายพีรพงษ์ผ่านวิดีโอคอล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยรวมถึงแรงงานไทยทุกคนที่ทำงานอยู่อิสราเอลก็ขอให้ปลอดภัยด้วยเช่นกันฝากให้ทุกคนใช้สติหากสถานการณ์ไม่สู้ดีก็ควรจะเดินทางกลับบ้านเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ ด้านนางวิราการบอกว่าหลังจากได้ยินข่าวล่าสุดว่าทางอิสราเอลจะตอบโต้กลับกลุ่มฮามาสให้อพยพออกจากพื้นที่ตนก็รีบวิดีโอคอลคุยกับสามีทันทีแต่สามีก็ยืนยันว่ายังปลอดภัยดีและจะยังคงทำงานต่อเพราะนายจ้างเขาดูแลดีอยู่อีกทั้งพื้นที่ที่ทำงานอยู่ห่างจากจุดสู้รบประมาณ100 กิโลเมตรแม้จะได้ยินเสียงปืนระเบิดแต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ซึ่งทุกคนในครอบครัวต่างก็เป็นห่วงแต่สามียืนยันว่ายังไม่กลับเพราะตามกำหนดอีก2 ปีถึงจะครบกำหนดเดินทางกลับแม้ว่าทุกคนจะเป็นห่วงแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสามีก็ภาวนาขอให้สามีปลอดภัย